สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายตีพามาชมสวนบักหุ่ง บักหุ่งฮอลแลนด์เด้อค่ะเด้อ ฮอลแลนด์ เบิ่งดูพี่น้อง งามงาม บักหุ่งป่าบักใหญ่ เป็นจั่งใดบักหุ่ง กำลังเป็นหน่วย กำลังสุกเนาะค่ะเนาะ กำลังสุกจ้า กำลังสุก กะมาถ่ายยามมันแดดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแดดๆ เด้อค่ะเด้อ อันแดดจักหน่อย <laughs> มาตัดหญ้าก็เลยมาพ้อเพิ่น ก็เลยขอถ่ายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูสวนบักหุ่ง โอ้ย งามหลาย ออนซอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกบักหุ่งฮอลแลนด์ สวยงาม ก็เลยสิมาแวะขอซื้อนำเพิ่น พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเบิ่งดู เอาไป มาเอาหน่วยสุก แต่หน่วยดิบของเจ้าของก็มีพอได้กินอยู่ดอก แต่ว่าอยากได้หน่วยสุกกับเพิ่น พอได้ไปให้คนน้อยกินจักหน่อย พี่น้อง โอ้ย งาม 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 พี่น้อง ป่าบักหุ่งเด้อค่ะเด้อ ป่าบักหุ่ง เป็นจั่งใด งามเนาะ เพิ่นก็ปลูกบักหุ่งได้กินได้นั่นอยู่เด้ ดินบ้านเฮานี่เนาะพี่น้อง บักหุ่งฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เนาะค่ะเนาะ ฮอลแลนด์ ยายตีก็จะเอิ้นบ่ถืกปานใด ฮอลแลนด์ <laughs> โอ้ย ป่าบักใหญ่เด้พี่น้อง บ่แม่นป่าน้อยๆ เด้อค่ะเด้อ บ้านเฮาก็ฮ้องก็สิเห็นว่าพี่ว่าน้องเพิ่นปลูกบักหุ่งได้ผลเนาะ บ้านเฮาส่วนมากก็สิบ่ค่อยปลูกกัน มีเจ้านี่ล่ะเพิ่นปลูกได้ผลอยู่พี่น้องเอ้ย ดินบ้านเฮาก็ได้ผลอยู่เด้อจ้ะเด้อ พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า พอได้อยู่ได้กินอยู่ ผู้ใดสิเฮ็ดเป็นธุรกิจก็เฮ็ดได้อยู่เด้อจ้าเด้อ ดินบ้านเฮา เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ บักหุ่งกะดกอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ หนึ่ง แต่ว่าก็หน่วยเต็มต้นเด้พี่น้อง หน่วยเต็มต้นเด้อค่ะเด้อ หน่วยเพิ่นดก สวนบักใหญ่เด้อค่ะเด้อ ประมาณ 5 ไร่ ประมาณ 5 ไร่ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มีจั่งใดก็สิอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งใหม่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า